นี่เราจะมา ชำกิ่งชบาสีส้มนี่เห็นไหมดอกนี่ สีส้ม แต่วันนี้เราจะทำแบบ ควบแน่น กับแบบ แช่น้ำอันไหนจะขึ้นดีเนาะ อันไหนจะขึ้นดีเพื่อนๆอุปกรณ์ก็ มี น้ำยาเลขราก แช่ในน้ำ เอานิดเดียวพอ นี่นะคะ แช่ในน้ำ เดี๋ยวเราจะมา ทำให้ดู นะคะ วิธีหนึ่งก็แช่ในน้ำเนาะอีกวิธีหนึ่งก็ ใส่กระบอกเนาะ อันนี้เราจะ ใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือก่อนเพื่อนๆ มันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามัน ไม่แสบไม่คันไม่มียางอะไรหรอก ใส่ให้มัน ดูเรียบร้อยเฉยๆเนาะ นี่นะคะ อุปกรณ์ก็ นี่ กระบอก น้ำที่กินแล้วเราเจาะรูแล้วนะคะ เจาะรูก่อน เจาะรูแล้ว แล้วก็ ถุงดำเนาะ ถุงดำเนี่ยเราใช้งานแล้วแต่เราก็จะเอามาใช้อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอากิ่งชบาเรามา เอาใบออกนะเพื่อนๆนะ ใบออกให้หมดเลยนะคะ ตัดเป็นท่อนๆ ตัดเสร็จแล้วเราก็ ขูดนะคะ เอาเปลือกเขาออกมา แค่นี้แล้วก็แช่น้ำไว้อันนี้สำหรับแช่น้ำไว้เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ชำ เสร็จแล้วก็ ทำให้เสร็จก่อนเนาะ เราจะขูดผิวเขาออกหน่อย ใบก็ไม่ต้องเอาไว้มากนะ สองใบพอ เอาใบมากแล้ว เขาจะ ออกรากช้า อันนี้เราก็ทำ3ท่อนนะ มันเป็นท่อนๆนะเพื่อน ชบานี่ทำง่ายเนาะ ทำง่ายกว่าอย่างอื่นชบาเนี่ย คล้ายๆมอนน่ะคล้ายหม่อนคล้ายกัน รากเขาจะออก ตรงนี้แหละตรงที่เราหั่นเนี่ย ออกตามตาเขานี่แหละ แช่น้ำยาไว้สัก15 นาที 15 นาทีก็พอนะคะ ก็เอาไว้ใบเดียวพอ เดี๋ยวเขาก็ออกยอดมาใหม่ รอเขาจนออกยอดนะเราถึงจะเอาออกมา นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ดิน ในอุปกรณ์ของเรา ดินก็มีขี้เถ้าแกบแล้วก็มีแกบดิบแกบขาวแกบดำแกบขาวแล้วก็มีขุยมะพร้าว กดให้แน่นๆนะคะ กดให้แน่นๆแน่นๆแล้วจะ รากเขาจะออกดี กดแน่นๆแล้วก็รดน้ำ แล้วก็กดอีกทีนึง เสร็จแล้วเราก็จะเอาไม้มา อันนี้เราจะใส่สัก 5-6 กิ่งนะ เราจะใส่เยอะ1 2 3 4 5 6นะคะอันนี้ที่เราแช่น้ำยาไว้เราก็จะมาใส่ ก็กดให้แน่นๆ ปิดไอ้รอยที่เราเสียบลงไปเนี่ย ให้สนิท กดใช้มือกดลงไป เสร็จแล้วก็เอาถุงมาใส่ อันนี้ทำแบบควบแน่นเนาะ นี่ ก็รดน้ำเขาอีกทีหนึ่ง อันนี้เอาทิ้งไว้20 วันถึง30 วันนี้มาดูนะคะรากขึ้นเต็มเลยนะ นี่นะ แค่นี้ ชบา แล้วก็ รัดปากถุงเขาไว้ ดอกยังไม่เข้าไปข้างใน ดอกเขาจะสวยงามมากเนาะสีส้มเนาะ สีส้ม มีหลายสีนะสีแดงสีส้มสีชมพู สีเหลือง สีโอรส แค่นี้นะแค่นี้เพื่อน แค่นี้นะคะ เอาทิ้งไว้ใต้ต้นไม้แค่นี้ก็ ขึ้นดีแล้วทำอีกวิธีหนึ่งก็ แช่ในน้ำอย่างนี้นะคะ แช่ในน้ำเราก็ไม่ต้องไป ไม่ปิดเนาะ อันนี้ทำแบบแช่ในน้ำ แต่ก็เราก็เอานี้ออกให้เขาหน่อย ให้เขาได้ออกรากเนาะนี่ ใส่ไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ ว่าอันไหนจะออกก่อนเนาะ แช่ในน้ำกับ แบบควบแน่นเนาะ ใส่ขวดก็ได้แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยเนาะใส่ขวดเนาะ ก็ไปเด็ดมาแล้วก็มาใส่ขวดรากเขาก็ออก เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ อันนี้น้ำยาเร่งรากนะคะ เดี๋ยวเขาก็ออกราก ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเขาออกรากเนาะ